สวัสดีค่ะทุกคน Sora Reader นะคะ คลิปนี้เราจะแนะนำแอปอ่าน ebook ฟรีค่ะ ซึ่งแอปนั้นก็คือ TK read นั่นเองค่ะ ถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คงจะเหมือนกับห้องสมุดออนไลน์นั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตาแอปกันก่อนนะคะ เป็นแอปพลิเคชันฟรีนะ สามารถใช้ได้ในระบบ iPhone นะคะ iOS Android ก็ใช้ได้นะคะ อ่านใน iPad ก็ได้นะคะ แท็บเล็ตโทรศัพท์ Android ได้หมดเลยนะคะรวมถึง e-reader ก็ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาแอปกันก่อนนะคะ TK read อ่ะ ebook ที่ชอบ Story ที่ใช่ คอร์สออนไลน์ที่โดนนะคะ คือเขาไม่ได้ให้บริการแค่ ebook อย่างเดียวนะคะ ก็จะมีเรื่องของคอร์สออนไลน์ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูแล้วกันเนาะ ก็พอพอมาหน้านี้แล้วเราก็ลงชื่อเขาใช้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้มี Account ของ TK read นะคะ ก็ให้เข้าไปที่ลงทะเบียนนะคะ ข้อมูลที่เขาต้องการก็จะมีเลขบัตรประชาชนของเราชื่ออายุอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานของเราเองนะสำหรับเราลงทะเบียนไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ล็อกอินเข้าได้เลยนะคะ พอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะพาเรามาที่หน้านี้นะคะ หน้าห้องสมุดนะคะ ตรงหน้าห้องสมุดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะ ก็จะมีหนังสือ มีนิตยสาร มีหนังสือเสียงนะคะ แล้วก็วิดีโอค่ะ หนังสือเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะ กว้างๆเลยก็จะเป็น ebook เข้าใหม่นะคะ เป็น new arrival นะคะ มี highlight book นะคะ หนังสือสำหรับคุณค่ะ หนังสือสำหรับคุณเนี่ยก็จะเป็นในส่วนที่ตอนที่เราเข้าแอปมาใหม่ๆค่ะ เขาก็จะถามเราว่าเราชอบหนังสือแนวไหน อ่าเขาก็จะเลือกหนังสือที่เหมาะสำหรับเราไว้ในหมวดหมู่นี้นะ คือทุกคนมันเป็นห้องสมุดออนไลน์
คะ
หนังสือ ebook ที่เข้ามานี่คือไม่ไม่ใช่หนังสือเก่า หนังสือที่ไม่น่าสนใจนะคะ จะสังเกตว่าเป็นหนังสือใหม่ หนังสือที่อยู่ในกระแส หนังสือที่น่ายืมอ่าน ดูสินะยืมชื่อข้าก็มี เมืองต้องมนคนขโมยหนังสือก็มีนะคะ เห็นไหมคะ น่าสนใจมากๆ ฆาตกรรมเหนือเมฆกอนโดลาเรนลัก เอ่อ สิทธารัฐะนะคะ แวเทอร์รัฐม มโนธรรมกับด้าน เพลงรำลึกบาปนี่ พวกคลาสสิกก็มีนะ ซาดิก เจ้าหนู คนเถื่อน จุมพิตสีขาว อือหือกองดิดนะคะ มีเยอะแยะเลย อันนี้เป็นหนังสือเข้าใหม่นะคะ เซเปียนก็มีนะเออคู่มือเผด็จการอะไรเงี้ยค่ะ นี่ของของไดฟุกุเอามาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย เห็นไหมแบบดูซิหนังสือไม่เก่าเลยนะคะ หนังสือใหม่นะ สำนักพิมพ์สำนักพิมพ์ยิปซีก็มีเยอะแยะเลยนะคะ แผนที่อนาคตผ่านมุมมอง เจ็ด นักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำของโลกอ่าทำแบบญี่ปุ่นสำเร็จแบบญี่ปุ่น พิมพ์มติชนก็มีค่ะ ความรักของวรยา ของนันมีบุ๊กก็มีนะคะ ซีเอ็ด โซฟา บิงโก นะ เออ มีหลายอันเลยนะคะ แล้วพวกนี้เราสามารถยืมอ่านได้ฟรีเลยนะคะ ไม่เสียเงินสักบาทนะคะเพียงแต่ว่ามันจะมีกำหนดการคืนนะคะ ก็คือเราสามารถยืมหนังสือได้ เจ็ด วันค่ะ ถ้าเกิน เจ็ด วันเขาก็จะตัดบังคับให้เราคืนหนังสือโดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าเราจะยืมหนังสือทำยังไงบ้างนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ ไปที่หน้าห้องสมุดค่ะ แล้วก็เลือกหนังสือที่เราอยากจะอ่าน แล้วก็ยืมได้เลยค่ะ โอเค อ่ะ อย่างสมมุติเราจะยืมหนังสือเล่มนี้นะคะ คำที่พูดมาเยียวยากว่าโซจูค่ะ แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดค่ะ เรื่องย่อ ขนาดไฟล์เท่าไหร่รูปแบบไฟล์เป็นอะไรนะคะ ส่วนใหญ่รูปแบบไฟล์ของ ebook ใน TK read เนี่ยจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ แต่ก็เห็นมีที่เป็นไฟล์ อีพับ เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็เริ่มมีแล้วนะคะอ่ะโอเค เราจะยืมเล่มนี้นะคำพูดคำที่พูดมาเยียวยากว่าโซจูค่ะ ก็คงเหลือไม่จำกัดยืมแล้ว สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ครั้งนะคะ ก็คลิกยืมเข้าไปเลยค่ะ เขาก็จะถามซ้ำอีกทีว่าคุณต้องการยืมหนังสือคำที่พูดมาเยียวยากว่าโซจูไหมกำหนดคืนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะ เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ ก็โอเค เขาก็จะเพิ่มสื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็กลับไปที่ชั้นหนังสือของเรา เราก็จะเห็นว่าหนังสือที่เรายืมมันก็จะโผล่มาตรงนี้นะคะเหลือเวลาอ่านหนังสืออีก หก วัน ยี่สิบสาม ชั่วโมงค่ะ ถ้าจะอ่านก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ รอหนังสือโหลดนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็อยากจะอ่านหนังสือนะคะ ก็คลิกเข้าไปอ่านได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราก็สามารถเลื่อนอ่านได้เหมือนกับหนังสือทั่วๆไปเลยค่ะ ไหมคะ ลูกเล่นในแอปนี้มีอะไรบ้าง เราสามารถเลือกพื้นหลังได้นะคะ ว่าจะเอาพื้นหลังเป็นสีอะไรนะคะ สีเข้มสีมืดได้หมดเลยนะคะ จะเลื่อนหน้าในแนวไหนนะคะ จะเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นแนวนอนอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีอะไรอีกล่ะ ตรงนี้ก็จะมี ให้เราโน้ตได้ด้วยนะคะ สมมุติว่า อ่า เอาโน้ตตรงนี้นะคะ เรียบร้อยกดโอเค ตรงนี้เลือก left hand right hand ได้นะคะ ว่าเราพลิกกระดาษมือไหนนะ แต่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตรงที่โน้ตมันจะไปโผล่ตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้นะคะ เราอ่านไปได้สักพักเขาก็จะบอกค่ะว่าเราอ่านไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะสำหรับ e-reader ก็โหลดในชื่อเดียวกันเลยนะคะ TK read อันนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปดูเลยค่ะ มันก็จะอัปเดตจากที่เราเลือกในโทรศัพท์นะคะ ก็จะโผล่เข้ามาใน e-reader ด้วยเหมือนกันค่ะ เราจะอ่านต่อได้เลยหรือเปล่านะ ลองคลิกเข้าไปดู ก็คือโอเค โผล่มาในหน้าที่เราอ่านไว้เมื่อกี้เลยนะคะ ก็เลือกพื้นหลังได้นะคะ ลูกเล่นก็จะเหมือนกับในโทรศัพท์เลยค่ะ โอเค ประมาณนี้ ข้อดีของอันนี้ก็คืออย่างที่เรารู้นะคะ ว่าเป็นแอปฟรีนะคะ เราได้อ่านหนังสือฟรีค่ะเหมือนเสมือนเราไปยืมหนังสือที่ห้องสมุดเลยนะคะ ค่าเป็นสมาชิกแอปก็ไม่ได้เสียตังค์ด้วยนะคะ ก็ลองมายืมอ่านดูก่อนก็ได้ค่ะ จะได้รู้ว่าเราชอบจริงๆหรือเปล่านะคะ ถ้าเล่มไหนที่เราชอบเราถูกใจ ก็จะได้ซื้อมาเก็บไว้ได้โดยที่ไม่เสียดายตังค์นะคะ ส่วนข้อเสียมีไหม มีค่ะ สำหรับเรานะ ด้วยความที่แอปนี้มันเป็นแอปที่มีหนังสือใหม่ค่อนข้างเยอะหนังสือดังก็มีนะคะ เขาจำกัดจำนวนเล่มในการยืมค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเล่มดังๆแล้วกันนะคะ อ่ะ เซเปียน อย่างเซเปียนเนี่ยมีคนอยากอ่านเยอะใช่ไหมคะ คือพอมันมีคนอยากอ่านเยอะคิวในการรออ่านก็จะยาวมากนะคะ อย่างเล่มนี้หก หกร้อยสามสิบสาม คิวค่ะ ก็เขาก็บอกว่าประมาณ ยี่สิบสอง สัปดาห์นะคะ ก็ประมาณ ห้า เดือนครึ่ง เกือบ หก เดือนนะคะ ประมาณนี้ เออ อันนี้คือเร็วแล้วนะ เราเคยเห็นบางเล่มแบบเป็นปีอะปีหน้า <laughs> เป็นปี สอง ปีเลยกว่าจะได้อ่านก็มีนะคะ หนังสือดังที่คนอยากอ่านเยอะอะเขาก็จะต่อคิวกันยาวๆนะคะ อืม อันนี้คือข้อเสียนะ อ่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะอ่านจริงๆค่ะ เราก็เข้าคิวจองไว้นะคะ เอ เขาก็ถามเราว่าคุณต้องการจองคิวไหม อ่า ถ้า ถ้าต้องการก็โอเคจองนะคะ อ่า ทีนี้มีข้อเสียอีกอันหนึ่งค่ะ ก็คือสิทธิ์ของคุณจองเต็มแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าในแอปนี้มีข้อจำกัดเรื่องจำนวนในการยืมหรือการจองหนังสือนะคะ เราสามารถจองหรือยืมหนังสือไว้ในครอบครองได้ไม่เกิน สี่ เล่มค่ะ อ่ะ ยกตัวอย่างของเรานะคะ เราจองไปแล้วสามเล่มนะคะ บวกกับเล่มที่กำลังอ่านในปัจจุบันอีกหนึ่งเล่มก็รวมทั้งหมดเป็นสี่เล่มนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถยืมแบบตะบี้ตะบันมาครอบครองไว้ได้นะคะ สรุปอีกทีแล้วกันนะคะ ตัว TK read เนี่ยเป็นแอปที่เอาไว้ยืม ebook นะคะ เปรียบเสมือนกับห้องสมุดออนไลน์นั่นเองค่ะ เราสามารถยืม ebook ได้ฟรีนะคะ ไม่เสียตังค์เลยสักบาทค่ะ แต่มีข้อเสียก็คืออ่าเรามีระยะเวลาในการยืมหนังสือต่อหนึ่งเล่มนะคะ นาน หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ แล้วก็จำกัดจำนวนหนังสือที่เราจองแล้วก็ยืมหนังสือนะคะ ไม่เกิน สี่ เล่มต่อ Account นะคะ ข้อดีก็คือหนังสือที่อยู่ในแอปนี้นะคะ มีหลากหลายสำนักพิมพ์ค่ะ หลายแนวนะคะ เป็นหนังสือใหม่นะคะ มีหนังสือที่ได้รับความนิยมสูงอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ส่วนข้อเสียที่ตามมาก็คือด้วยความที่หนังสือที่เขาเอามาเป็นหนังสือที่ได้รับความนิยมมากค่ะ หนังสือเล่มไหนที่เป็นหนังสือที่ได้รับความนิยมสูงๆนะคะ ก็จะมีการจองคิวยาวนานมากๆค่ะ บางเล่มนานเป็นปีเลยนะคะ ก็ถ้าใครไม่คิดอะไรมากก็กดจองไว้ค่ะ พอถึงเวลาก็ค่อยอ่านก็ได้นะคะ แอปนี้สามารถใช้ได้ทาง iOS นะคะ Android นะคะ และแน่นอนค่ะ ใช้ใน e-reader ที่มีระบบปฏิบัติการ Android ได้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอ่านหนังสือนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ